อย่าหาทำหยิบหูฟังใส่ไมโครเวฟ จากเพจผู้บริโภคได้แชร์เรื่องราวไว้ว่า อย่าหาทำต้นเรื่องคือว่ามีผู้บริโภคท่านหนึ่งใส่หูฟังอาบน้ำฟังเพลงปกติ แต่พออาบเสร็จอยากทำให้แห้งแต่ไม่มีไดร์เป่าผม ก็เลยเอาเข้าไมโครเวฟแค่1 นาที ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละจ้าจำไว้นะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ห้ามเอาอะไรก็ตาม ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้าไมโครเวฟเด็ดขาด โดยสาวคนดังกล่าวก็ได้มาคอมเมนต์เล่าเหตุการณ์ด้วยว่า เราใส่อาบน้ำฟังเพลงค่ะ ปกติไม่เอามือถือเข้าห้องน้ำถ้าไม่จำเป็น แต่เราเป็นคนที่ต้องมีเสียงเพลงในหัวใจ เราก็อาบน้ำทำกิจไป อาบเสร็จก็นึกขึ้นได้ทำไงให้แห้ง เพราะไม่มีไดร์เป่าผม เห็นไมโครเวฟวินาทีนั้น คือเอาใส่เข้าไปกด1 นาที เราเห็นว่ามันระเบิดข้างในควันเยอะมาก น้องทั้งสองข้างร้อนจี๋เลย ใจหายมาก เสียไปแล้วไม่รู้ทำไงได้ ความโง่ของตัวเองด้วยแหละค่ะ กับความรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างที่ดี หวังว่าจะไม่มีใครเอาไปทำตามนะคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ